รถครอบครัวมากันอีกแล้วครับกับคันนี้เลยครับสัญชาติ Korea มาให้ครับกับตัวของ Hyundai H1 2.5 Deluxe ตัวท็อปครับปี 2019 กับสีน้ำตาล Tan Brown นะครับนี่สวยๆแบบนี้ 11 ที่นั่งนะครับเดินทางดีเลยทีเดียวตัวนี้ได้ตัว minor change แล้วนะไฟหน้าจะให้เป็นแบบทรงแว่นนะครับนี่สวยนะดูใหม่ทันสมัยขึ้นล้อสวยนะครับผมนี่ตัวนี้ได้เป็นแบบ two-tone ขึ้นมาดูดีดูดีเข้ากันกับตัวของรถด้วยนะครับรอบคันสวยงามสเปคนี้ตัวท็อปได้ประตูสไลด์ไฟฟ้ามาครับแล้วก็มีไฟส่องลงพื้นด้วยเนี่ยเวลาขึ้นลงนะก็ถือว่าสะดวกสบายแล้วก็ได้ในเรื่องของความปลอดภัยขึ้นยามค่ำคืนเวลาจะขึ้นลงเนาะเขาต้องคิดนะมีไฟที่ส่องลงมาตรงนี้ไปเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในกันหน่อยว่าเป็นยังไงอุปกรณ์ออปชันฟังก์ชันมีอะไรบ้างเหมาะไหมถ้าใช้เป็นรถเดินทางสักหนึ่งคันประจำบ้านไปดูกันครับ นี่นะครับก็อยู่หลังพวงมาลัยเดี๋ยวบอก feel บอกอะไรให้ โหอย่างแรกเลยก็คือ หุ้มหนังนะครับสวยคุณภาพดีนะครับเกรดพรีเมียมเลยนะครับผมจับสบายเหมาะสำหรับในเรื่องของการเดินทางนะครับปรับหรืออะไรต่างๆฟังก์ชันได้ที่พวงมาลัยนะครับผมสวยงามเลยนะไฟต่างๆเรืองแสงออกมาในโทนของสีฟ้าหน้าจอหน้าปัดสวยงามนะครับหน้าจอก็เป็นระบบแบบสัมผัสนะครับเชื่อมต่อในตัวของบลูทูธแล้วก็กับโทรศัพท์ได้เลยนะครับผมแล้วก็ลิงก์หน้าจอกับในตัวหน้าจอตรงกลางก็ได้เช่นเดียวกันแม่ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับสมัยใหม่นะอย่างนี้เดินทางต้องเน้นมีเดียเน้นอะไรหน่อยนะครับหัวเกียร์ต่างๆอุปกรณ์ต่างๆใช้งานได้ตามปกตินะครับตัวของเบาะด้วยนะอุ่นเบาะนะใช่นะนี่นะครับในส่วนนี้มีเป่าลมให้ด้วยฟังก์ชันนี้นี่ผมลองกดแล้ว ว่าเป็นยังไงตัวอุ่นเบาะเป่าลมครบนะครับแล้วก็ในส่วนของ USB HDMI มีให้เสียบในด้านหน้าพร้อมใช้นี่เขาใส่ใจทางผู้โดยสารด้านหน้าแล้วก็ทางฝั่งของผู้ขับขี่ด้วยนะปกติเรื่องของฟังก์ชันหรืออะไรมาต่างๆก็จะเน้นในส่วนของด้านท้ายแต่ด้านหน้าผมถือว่าให้มาครบให้มาเต็มนะสำหรับใครที่เรามองหาพวกรถ 11 ที่นั่งหรือรถใช้ในครอบครัวสักคันหนึ่งในราคาที่แบบเบาลงมาหน่อยผมว่าแบรนด์นี้น่าเล่นนะกับตัวฮุนไดเดี๋ยวไปดูฝั่งผู้โดยสารกันหน่อยนั่งสบายไหมหรือเป็นยังไงบ้างไปชมกันครับ มาด้านในนะครับก็สวยสะอาดพรมกระดุมด้านล่างมีครับเบาะหนังตัวของสีเบจรอบคันนะครับก็ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างกว้างนะครับโปร่งโล่งนะครับตัวของหลังคาผ้าก็สวยงามนะครับหน้าจอก็จะลิงก์กับตัวของจอ Android ด้านหน้าอีกต่างหากนะเดินทางพร้อมดูหนังฟังเพลงตัวนี้ก็ได้ครบนะครับประตูสเปคตัวท็อปนะครับก็จะเป็นตัวสไลด์ไฟฟ้า2ฝั่งนะครับเบาะก็จะได้เป็นทรงปีกผีเสื้อขึ้นมานะครับเวลานอนหรือลองคอหน่อยผมว่าก็กำลังสบายนะ11ที่นั่งครับแต่ก็เป็น11ที่นั่งบอกตรงนะที่ก็อาจจะไม่ได้ถึงกับแบบสบายจ๋าหรือแม้กระทั่งแบบพื้นที่เข่าหรือพื้นที่สเปซอะไรต่างๆตามระยะของแต่ละแถวนะครับ ก็ถือว่านั่งได้แต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นกว้างขนาดนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่สนใจสำหรับในตัวคันนี้ผมก็แนะนำเป็นตัวเนี่ยคู่หน้าแถวหน้าแล้วก็แถวด้านหลังผมเนี่ยกำลังสบายส่วนแถวหลังผมว่าพับเก็บหรือไม่ก็ถอยหลังไปผมว่าน่าจะดีกว่านะครับสำหรับใช้แบบยาวๆนะในการเดินทางนะครับใครที่สนใจในตัวของคันนี้นะพาครอบครัวมาชมพาครอบครัวมาดูได้เลยครับกับราคา 929,000 บาทครับกับตัวของ Hyundai H1 2.5 Deluxe ตัวท็อปคันนี้นะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 083-7777747 และ 083-7777757 โตโต้ขาครับมาเดี๋ยวเราไปเดินทางกันหน่อยดีกว่ากับคันนี้นะครับ